สวัสดีครับ คลิปนี้จะให้ดูหลวงปู่ทวดวัดคอกหมู เป็นพระที่น้อยคนรู้จัก ส่วนใหญ่จะรู้จักแต่วัดช้างให้ เป็นพระที่ทำพิธีเดียวกันกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้า แต่ช่างแสวงที่ไปทำการหล่ออยู่ที่ปัตตานีวัดช้างให้เอามาทำถวายวัดคอกหมู ได้ให้คนเช่ามีน้อยนะพิมพ์ทรงจะเหมือนเดียวเหมือนกันกับวัดช้างให้ พิธีเดียวกันพระที่มีความขลังเมตตามหานิยมเหมือนกัน แต่คนไม่ค่อยรู้จัก จะให้ดู องค์นี้เป็นพระที่เขาลงกาไหล่ทองไว้ หน้าตาหลวงปู่ทวด องค์นี้เจ้าของลงกระไหล่ทองไว้ ให้ดูข้างหน้าก่อน พิมพ์ทรงเหมือนกันกับวัดช้างให้ หล่อออกมาบล็อกเดียวกัน หล่อพิมพ์เดียวกัน เหมือนกันหมด มีนั่งบนฐานบัว ขัดสมาธิเพชร ข้อมือประสานเหมือนกัน หน้าตาหลวงปู่ทวด องค์นี้ได้ลงกระไหล่ทองไว้ ดูกระไหล่ทองสวยๆ ให้มาดูข้างหลัง เนี่ยวัดคอกหมูเขาจะปั๊มเป็นสัญลักษณ์หมูไว้ นี่แหละคือออกที่วัดคอกหมู องค์เนี่ยหมูเก้าตัว อ่าหมูเก้าตัว เนี่ยแถวละสามสองแถว แถวบนสองหนึ่งข้างบนสุดหนึ่งเก้าตัวเป็นเก้าตัว หลวงปู่ทวดวัดคอกหมูเนี่ยเป็นช่างทำฝีมือค่อนข้างที่จะสวยงาม มีออกน้อย เนื้อหาเหมือนกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์เดียวกัน อ่า อันนี้คือหลวงปู่ทวดวัดคอกหมู ครับน้อยคนที่จะได้พบเจอ สภาพสวยๆ อ่ามีให้เห็น อ่า ขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะมีพระใหม่ๆมาให้ชม